นี่พี่น้องค่ำแล้ว คราวเดียว แล้วไวแล้วว่าค่ำไวค่ำว่า พาพี่น้องย่าง เลาะการเลาะงาน สวัสดี เอ้า ตุ๊กตามาแต่ไสอีก
จังว่านี่แหล้ว นี่แหล้ว ของเพ่งๆ อยู่นี่
ผู้ใดมาแจก ไผเอาตุ๊กตามาแจก มาแจกบ่
น้องมาสมัคร
ว้าย ชูใจมาแล้ว ลูกสาวแม่ มาแล้ว กลับมาทำงานนะคะ
กลับมาทำงานได้
มาทำงานนะคะ เออ ก็เฮ็ดหน้าอึ้งบ่ได้เด้ กลับมาทำงาน เออ แล้วมาไห้ใส่นะคะ จะมาไห้ใส่หยังคะ มาเฮ็ดงาน เออ อยากจะบอกว่า
พักไปเดือนหนึ่งเต็มๆ
พักไปเดือนหนึ่งเต็มๆ กลับมาแล้วพี่น้อง น้ำตาซึมเลย พี่น้องรอติดตามว่าน้องชูใจสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้พี่น้อง พี่น้องรอชม
ไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ เฝ้ามาตี เฝ้าตัดสินใจ
คือว่าสิมามื้อรอบมื้ออุดรซั่นน่ะ
อุดรก็คือ
ว่าได้เด้อค่ะ พี่น้องรอติดตามสิไปจังใดสิมาจังใดพี่น้อง ลูกสาว
เป็นกำลังใจให้หนูนำเด้อค่ะ
มื้อนี้ก็ขึ้นเวทีคือเก่า เออ พ้อกันแล้ว สาวเอมมี่ เออ มาพ้อกัน บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ มาเซอร์ไพรส์กัน โดนๆ พักไป 1 เดือนเต็มๆ เออ 1 เดือนเต็มๆ ให้แล้วเนาะ เพิ่นอยากมากลับมาเฮ็ดงาน คิดฮอดนะเนาะ เคยอยู่นำกัน ซ้อมนำกันว่าซั่น อันนี้เอามาแจก คือเอามาขายก่อน รายละเอียดก่อนนะลูก เอามาขาย ใครเป็นผู้เอามาขาย อีหล่าติ ใครเป็นผู้เอามาขาย
ผู้ใดเอามาขาย
เอา
เอาบ่แม่น บ่ได้ถามว่าผู้ใดเอามาส่งเธอ เธอบอกขายตอน
บ่ล่ะ เขาจะถามว่าผู้ใดเอามาขาย
ซอยอยู่ นี่ไง
โอ้ย แม่ค้าก็บ่รู้เรื่องหยังพี่น้อง
คอนเทนต์อีกแล้ว
เอามา พี่เอาหนึ่งสอง
เออ
เอามา มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่ พี่จะเอา
จะว่าขายคือจะว่าแจก ผู้เฮาสิอุดหนุนเฮาก็เลยไปบ่เป็น
เออ ขายหรือแจกแล้วเร็วลูกค้าถามอยู่นี่ ขายค่ะ
ขาย พี่น้องไผสิเหมาก็เหมาซอยในเด้อนี่พี่น้อง น้องโซเฟียเอาตุ๊กตามาขายพี่น้อง มาอุดหนุนในเด้อ อุดหนุนน้องโซเฟียในเด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนเพิ่นแน่ เออ วันตรุษจีนเนาะ ตรุษจีนมื้อนี้ ทักทายตรุษจีน
สมมุติว่าพี่น้องเบิ่งในคลิปนี้อยากอุดหนุนฝรั่งน้อย
แม่น
อีหล่ามีจักตัว ตุ๊กตามีกี่ตัว
แม่น ตุ๊กตามีจักตัวลูกคะ แท้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นยังเหมา
ต้นเท่าไหร่ ก็เหมาไม่ น้องบอกว่าไม่ ขออนุญาตไม่ขายให้กับคนข้างนอก
อ๋อ
อยากให้
ไม่ หนูหมายถึงว่า FC อาจจะเหมาแล้วก็แจกคนในวงไง เออ
FC ซื้อให้แล้วก็
หมาย ถึงว่าก็คือว่าให้ส่งนางไม่ส่ง
อ๋อ นางส่งไม่ได้
ไม่มีเวลาส่ง
โอเค
ก็มีกี่
เด้อพี่น้องเด้อไผสีนั่นก็มาเด้อพี่น้อง
มีกี่ตัว
จัด ไผสีอุดหนุนฝรั่งหน่อยก็ได้นะพี่น้องน้องโซเฟียเพิ่นได้ตุ๊กตามานะครับหลายตัว
มาอุดหนุนนะคะของไปเก็บ
นั่งใส่
นู่นยังไม่รู้เลย
เอาได้กางเต้นบ่
กลางด้วยค่ะ
น้ำหานั่งน้ำเอ็มมี่ก่อนก็ได้ดอก ชูใจกลับมาแล้วพี่น้อง สิเป็นจังใดไปจังใดต่อพี่น้องก็จังรอชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแต่งหน้าแต่งตาแล้ว เอาพี่เปิดร้านบ่มื้อนี้คือใจเย็นแท้แม่เจ้าภาพเปิดร้านบ่บ่เปิด
ค่ำแล้ว
ก็มาฮอดกับค่ำแล้วมาฮอดจากโมง
โอ้มาหอดสบาย
โอ้ยอากงอากงมาแล้วอากงมาแล้ว ใส่ชุกกิงใส่ชุกกิงต้องมีอังเปามาเก็
มันยังไม่มีพรุ่งนี้ค่อยเอาอังเปา
เอาทำไมไม่ให้วันนี้วันนี้เป็นวังตุกิง วันนี้เป็นวังตุกิง
พรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
วันนี้
วันนี้ด้วย
วันนี้เป็นวังตุกิงวันที่9วันไหว้ฉานไหว้แล้ว
เอามันยังไม่
ทำไมไม่ได้อังเปาจากมานะเลยเหรออังเปาจากมานะเลยเนี่ย
คือวันนี้มันตลกบอก
ครับสวัสดีครับ คือตัวฮะอันนี้ไม่ใช่อันนี้แซนน้ำไมข้าวแปร
<laughs>
<laughs> แซน้ำไมข้าวแปร
โอ้ยน้ำเอาไปแล้ว
อันนี้แซน้ำไม่ข้าวแปรช่วยเขาไปกินเขาไปมาฮอดดูแล้วแต่
ดูนี่
เอาฮอดโดนก็บ่เห็นจะว่ามาใหญ่ตินว่าสันไม่พยายายเต้นซอยเกตีโยคนละขากับนางมันบางแรงกัน
มองผมออกไป
ว่าถามว่าเอามานามาหอดไปบ่ท่านได้มาหอดปะนะ
เราไปหลัง
ออกไปสูดก๋วยเตี๋ยวสูดก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เต้นอะไรอยู่
โอ้ยถือสมุดพาทำหนีนี้เด้อไปหาซอยเขาซอยน้ำแต่งหน้าแต่งตามื้อนี้เปิดงาน2 ทุ่มเริ่มทำการแสดง2 ทุ่มเด้
เอาดีๆ
เอากับส่งลงไปเร็วเด้เพราะว่าอ่านติดในกลุ่มน่ะ
เวทีมันก็ยัง
ก็ส่งไปแล้วบ่ได้เกี่ยวค่ะมันลืมบึมบัมมันนึกค่าเดียวพออีก10 นาทีก็เร็วๆพาไปจัดการจวดจาดฟาดบึ้ม
รอติดตามที่พี่น้องว่าแป้งที่เขาหนาบ่มื้อนี้มื้อนี้
เขามื้อนี้เขาอยู่ไหนมึงดูซิมึงดู
เหนียวเหนียวอยู่
เออใครอยู่ออกหวานๆจังน้อยอยู่ได้อยู่ดอกไปสาวตำรวจเตรียมพ่อมาได้ลงแป้งแล้วพุ่นล่ะ
ลงแป้งอะไร
เตรียม
ตำรวจมันกดดัน
เออ ไปเฝ้าเตี้ยมึงล่ะเอาบ่ต้องเฝ้าเกใส่สูทนี้มันยังงามใส่สูทนี้อุ้ยเนาะ เจ๊ต่อหลับติ เฮ็ดจั่งใด ท่านยศมานี่ ท่านยศมาเบิ่งอันนี้ ท่านยศมาเบิ่งอันนี้ ท่านยศ ย่างออกมาพี้ ย่างออกมาพี้ ก็เอาเบิ่ง เอาเบิ่งคอนาง
อย่าง
มาเบิ่ง
เอาคือเป็นจัง
ไปเห็นอีหยังมาคะ คือเป็นบ่เข้าแป้ง
โอ้ย
โอ้ เป็นจังใด
ลองพูดเลยทีนี้
วังนี้เป็นวังตรุษจีนนะครับ วันนี้เป็นวังตรุษจีน เราก็ต้องมีอั่งเปานะคะ นี่ อั่งเปาเตรียมไว้แล้ว
ซองเปล่า
ซองนะครับพี่น้อง อั่งเปา อั่งเปา เอาเนี่ย ซองแรกมอบ
ของใครอะ
ซองแรกมองให้
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
อากิงเอฟ อากิงเอฟ แล้วก็
Thank you
ซองนี้มอบให้อากิงลังลวง
ภาษาจีนขอบคุณมันแปลว่าอะไรวะ
แล้ว ซองนี้มอบให้อากิงต่อ อากิงต่อ
ขอบคุณค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ได้คดีเองนะครับนี่
ขอบคุณนะคะ
สี่ซองมอบให้อั่งเปา เซอร์ไพรส์อั่งเปาให้ทุกๆคน เอาลุ้นๆ เปิดเบิ่งนะ
เดี๋ยวเรา
ได้ทอกันบ่เนาะ ได้ผู้ละเท่าไหร่เนาะ
บ่ออก
ฉันไม่ได้ตามฝาดใช่ไหม
กราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณพี่สาวนะครับ พี่สาวครูไก่จากเนเธอร์แลนด์ คือเก่าคือเดิม เออ อั่งเปาออกใจหมานตะเวนแล้ว หมานตะเวนแล้ว เอาโชว์ขึ้นก่อนนะ สวยๆ ก่อนนะ นี่
ขอบคุณนะคะ โอ้ เดี๋ยวคุณอื่นได้มากด้วยค่ะ
นะครับ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ซองอั่งเปาทุกๆ คน ให้กำลังใจทุกๆ คน
เงินพ่อบ่ละบัดนี้
นี่ ก็ถือขอบคุณ ขอบคุณแบบเป็นใหม่พัชรี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เซอร์ไพรส์เนาะ คำ ซองสวยมาก อยู่ในซองคนละเท่าไหร่เนาะ นี่เนาะ คือว่ารู้นำเนาะ ขอบคุณจากอะไรคะ
เอา ไม่มีอั่งเปา
เอา อั่งเปาก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็มีทุกวันอยู่แล้วนี่ ไม่เอาค่ะ ไม่เอา
สวยงามตามท้องเรื่อง
บ่ลงพื้นคือบ่เข้าหน้า
เจ๊เอ็มเขาบอกมาขอบคุณใหม่พัชรีก่อน
เออ อั่งเปาเจ้าของซองบักใหญ่หนึ่ง
มาขอบคุณแบบใหม่พัชรีก่อน
อุ๊ย เอาอีหลีนะ
เออ
อยากอาย
เอาขอบคุณก่อน ถ้าบ่ขอบคุณแบบใหม่พัชรีก็คือบ่ได้อีกนะคะ ถ้างั้นคือไม่ได้นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละครับพี่น้องขอบพระคุณพี่สาวนำเด้อครับนะครับมื้อนี้ก็ได้นะครับที่เป็นกำลังใจให้อังเปาอังใจนะครับ เป็นวันตรุษจีนให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ
ได้ของ
ที่
ปีนี้ได้ของแม่ประจักษ์แล้วก็ได้อันนี้สองอัน เหลือสองเหลือสอง
ขอบคุณความฮักความแพงที่มีให้ที่มาเซอร์ไพรส์โอนมาด่วนๆซื้อซองแบบด่วนๆจวดๆอ่ะไปซื้อก็ซื้อไว้เองแต่มื้อเช้าอีดี
ไปซื้อแต่เหิง
ซื้อไว้ซื้อว่าสินค้าที่มีผู้ให้บอกด่วนๆนะก็เลยแบบว่าเตรียมความพร้อมไง เอาซะละครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ